สวัสดีครับ สาระดีๆ สไตล์ครูธีพบกับบทความสั้นๆ สาระดีๆ อย่าปล่อยให้ใครฆ่าวาฬของคุณ ตอนกำแพงที่กักขังเราได้ดีที่สุด คือกำแพงที่เราสร้างขึ้นมาเอง ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ได้สร้างสรรค์สาระดีๆกันนะครับ pike fish เป็นชื่อของปลาน้ำจืดชนิดหนึ่ง ที่มีถิ่นกำเนิดในแถบอเมริกาเหนือ มันเป็นปลาตัวใหญ่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดร้ายมาก โดยจะกินปลาที่มีขนาดเล็กกว่าเป็นอาหาร เวลา pike fish ตะครุบเหยื่อ ตาของมนุษย์แทบจะมองไม่ทันเลยทีเดียว วันหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์ได้ลองจับเจ้า pike fish มาอยู่ในตู้ปลาขนาดใหญ่ โดยในตู้ปลานั้นมีปลาตัวเล็กๆเต็มไปหมด แต่ pike fish ถูกกั้นจากปลาเล็กๆเหล่านั้นด้วยกระจกใส แน่นอนเจ้า pike fish มันจะพุ่งเข้าหาเหยื่อทันที แต่มันก็ชนกับกระจกใสครั้งแล้วครั้งเล่า จนในที่สุดมันหมดกำลังใจ จากนั้นมันก็มานอนนิ่งอยู่ที่ตู้ปลา ในจังหวะเดียวกันนี้เอง นักวิทยาศาสตร์จึงเอากระจกใสกั้นออก ทำให้ปลาตัวเล็กนั้นมาว่ายอยู่รอบๆเจ้า pike fish เต็มไปหมด แต่เจ้า pike fish มันไม่สนใจกินปลาตัวเล็กๆนั้นอีกแล้ว ได้แต่นอนเฉยๆ สุดท้ายปลาจอมโหด pike fish ที่แสนจะดุร้ายก็อดตายทั้งๆที่มีอาหารปลาตัวเล็กๆอยู่รอบตัวเต็มไปหมด ส่วนสำหรับเจ้า pike fish นั้นกระจกใสนั้นก็คงอยู่ตรงนั้นเสมอ ถึงแม้ว่าไม่อยู่จริงก็ตาม แน่นอนว่านี่เป็นการทดลองดูแสนจะโหดร้ายเอาการ และหลายคนก็บอกว่ามันอาจเป็นเรื่องบังเอิญที่ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มารองรับ แต่เรื่องนี้มันสอนบทเรียนที่สำคัญให้กับพวกเรากัน นั่นก็คือ อย่าให้ความล้มเหลวอยู่กับเราตลอดไป ไม่อย่างนั้นวันหนึ่งเราอาจตายเพราะขาดกำลังใจที่จะไล่ล่าตามฝัน เพราะไม่กล้าเดินผ่านกำแพงแห่งความล้มเหลว ทั้งที่กำแพงนั้นไม่มีอยู่จริง สาระดีๆ สไตล์ครูธีต้องขอขอบคุณหนังสือ อย่าปล่อยให้ใครฆ่าวาฬของคุณของรวิศ หาญอุตสาหะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ได้สร้างสรรค์สาระดีๆกันต่อไปนะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ